เอาพี่น้องข้าวนาปังมาแล้ว <laughs> เกี่ยวหมดไป เกี่ยวหมดหรือยัง
บ่
เหลือข้าวหยังข้าวเจ้า
เดี๋ยวข้าวเจ้า
อ่า
อันนี้เฮ็ดสามไข่หน่อยๆนึงมันกินเองข้าวเจ้าข้าวเจ้าเฮ็ดหลายกว่านี้
จุ จ้า อ๋อได้หลายเติบจ้ะล่ะ ข้าวเจ้าหลายก็ข้าวเหนียวอ่ะติอันนี้ข้าวเหนียวเลยเอาตากไว้กิน
แต่ว่าข้าวเหนียวมันจังไหนคือแก่ไว้ก็ข้าวเจ้าคักแน่
เอออยู่อยู่หน้าก็เหลืองเราได้เหลืองก็มูเลยมันเป็นข้าวเหนียว ข้าวหน้าปังเป็นแบบนี้ติ
ข้าวหน้าปังเขียวงู
ข้าวหน้าปังเขี้ยวงูค่ะพี่น้อง
ว่ามันข้าวหน้าปังในข้าวอีเตี้ยเขี้ยวงู
ข้าว ข้าวอีเตียเขี้ยวงูหอมแท้ เม็ดใหญ่อยู่ตัวละ
คือข้าวหน้าปีเลย
เออ โอ้ข้าวงามตัวละแปะ
งามเลยเม็ดงาม
ได้หลายอยู่เด้เนาะ
เม็ดงามก็น่าปีนี่แหละ
อันนี้คือข้าวนาปังค่ะพี่น้อง้
โอ ยอันนี้
ผู้หมู่บ้านเพิ่นเกี่ยวข้าวเจ้าไปขายหมดแล้ว ผสมเกี่ยวข้าวเจ้าไปขาย
ไป
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเพิ่นซื้อเท่าใดบุเดี๋ยวนี้
มันเจ็ดบาท
เจ็ดหรือแปดเขาว่าแพงก็เขา
พี่
แพงก็เขา
เพราะว่าที่ตากไว้ถ้าขายยังเป็นราคาคักๆพุ่นล่ะ
เออเก็บไว้โลด <laughs> กันบ่เดือดร้อนเงิน <laughs>
อดเอา
บ่เอา
เป็นราคาไปค่ะ
<laughs> บ่แม่นตากข้าวปูฝนมาอีก
จังว่าก็เป็นฟ้าจังซี่ยามสิตากเขา
เออ
แรงกะสิหั่ง
เออ
คักกะสิโพดโพดดอก
เออ บ่เป็นหยังดอกยามนี้มันเอาง่ายอยู่ ยังบ่ตกคือหน้าฝนเนาะบ่ตกคือหน้าที่เราตากเนาะ ข้าวนาปังจ้ะพี่น้อง เฮ็ดนาปังก็ต่อด้วยนาปีบ่ได้ว่างเนาะนาเฮานี่
ที่น้องกับว่าไทยหด
ตั้งแต่ก็ว่าไถหุด นี่บักอันนี้มันมันบักม่วงอีหยังอะแปะบักม่วงอันนั้น
ตอนซื้อมาไปซื้อเขาว่าบักม่วงมันนะแต่ว่าตอนไปด้วยบักม่วงเอิกลอง
เป็นดอกอกล่องเด้เนาะ
เอ็กลองเอิกลองแหละเนี่ย
เอาไว้
เป็น
เอาไว้กินสุกเด้อ เอาไว้กินสุก <laughs> มันดิบมันก็เปรี้ยวเหรอ เออเอาไว้กินสุกบ่มหน่วยงามอยู่เด้ พี่น้องเลาะสวนบักม่วง ฮ้อนเนาะ เขาเขาเจ้าใกล้ได้เกี่ยวไปแปะ
เจ้าเขียวเนี่ย
เหรอ อยู่หน้ามันเป็นอย่างจังบ่เหลืองวะติน้ำ
น้ำไหล
น้ำไหล อยู่สุกห้างอ่ะ ไปเบิ่งมื้อนั้นเอามันกำลังเหลืองอยู่แต่ว่ามันบ่เหลืองค่ะ กำลังใส บัดนี้เขาก็ไปปล่อยน้ำออกได้บัดนี้
ปล่อยน้ำออกคันมันตรงแล้วคันมันแก่แล้วปล่อยน้ำออกเลย
เออปล่อยออกแล้ว
ที่ได้เลี้ยง
สิ อันเนี้ยเขากำลังดีเลยเนาะ ฮ้อน อ้าวนั่นสิเกี่ยวหลายเลยเนี่ย ชีวิตชาวนาพี่น้องเฮ็ดนาอยู่
โต๊ะ เขาจะที่อุด
เฮ็ดนาเวียนไปวนมาอยู่พอปานนี้ล่ะ <laughs> บ่ได้อยู่ได้เซา เป็นตาขาดทุน <laughs> บ่ตั้งหลาย
บ่ต้องไร เป็นกำไรทั้งนั้น
กำไรหมดว่าติเออดีแล้ว
เออ บ่ต้องไรทุน ขายได้เป็นกำไรเบิดแล้ว
เออ เออ
แต่มันบ่ขาด
<laughs> คร้านเฮ็ดติ